เราบอกว่าไม่ได้แค้นเขา แต่อยากให้เขาเจอเหมือนที่ทำกับเรา เพื่อที่เขาจะได้ดีขึ้น เนี่ยเราไปยุ่งกรรมเขาแหละ เขาทำกับเราหรือเขาทำกับใครในเรื่องที่ไม่ดี นั่นคือกรรมไม่ดี แต่เราอย่าเอาตัวเราอะค่ะ ไปไม่ดี แม้กระทั่งใจความคิดที่ไม่ดี เพราะเรื่องของคนอื่น เพราะเรื่องของเขา เขากับน้องหรือกับใครก็ช่าง เพราะว่ามันเรียกว่าเป็นสัญญากรรม แค่ความคิดก็ไม่ได้นะคะ มันจะร้อยลัดกัน มันจะเป็นพันธนาการ มันจึงไม่แปลก หากเราปล่อยได้สุดจริงๆ นั่นหมายความว่าเราต้องอภัยให้เขา อภัยให้เหตุการณ์ อภัยให้ตนเอง ต้องไม่มีเลยว่าเขาจะมีชีวิตเป็นอย่างไร อยากให้เขาเป็นแบบไหน อยากให้เขาสำนึกโดยที่อยากให้เขาเจอรับผลกรรมก่อน อันนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเลย ปล่อยไปเลยค่ะ แล้วตัวเราเองจะเป็นอิสระ เมื่อเราวางได้ทุกอย่าง ปล่อยได้ทุกอย่าง อภัยได้หมดจริงๆจากใจ ใครจะเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้น ตามสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่ควรจะเกิด แต่ตัวฉันดึงพลังงานทุกอย่างมาไว้ที่ตัวเราจิตเรา ฝึกที่จิตใจ ฝึกที่การกระทำ คำพูด ความคิด เอาเราเป็นอิสระพอค่ะ ไม่ต้องแบกใคร การที่โค้ชบอกว่าแบก ไม่ได้หมายถึงว่าแค่ไปอุ้มชู ไปแบบว่ายึดติด ต้องไปดูแล ต้องไปประคบประหงม การที่เราอยากให้ใครโดนอะไรเป็นแบบไหน เราไปแบกเขาเหมือนกัน มันเป็นการไปยึดเขาเหมือนกัน แล้วเราจะไม่อิสระ แล้วสิ่งที่เราควรได้รับ มันก็จะช้า มันก็ชะลอ ว่าเราควรจะไป เราควรจะบินแล้วนะ เราควรจะอิสระแล้ว เราควรจะออกจากวังวนนี้แล้ว หากอะไรสักอย่างที่มันข้องเกี่ยวสักนิดหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่หลุดไปไหน ผลพวงยังไงมันก็กลับมากระทบเราอยู่ดี เนาะ ดังนั้นนะคะ ปล่อย ค่อยๆทำ มันอาจจะยังไม่ได้เลยทันทีก็ไม่เป็นไรค่ะ คนทุกคนทำอะไรได้อย่างนั้นเสมอ ไม่มีทางค่ะ ที่จะรอดพ้น ทั้งกรรมที่ดี และกรรมที่ไม่ดี แต่เพียงแค่เราไม่เอาเราไปผูกกับใครแล้ว เราเหนื่อยแล้ว สงสารตัวเองค่ะ ตัวเองควรได้รับอิสระทั้งใจทั้งกายความคิด การเป็นอยู่เนาะ เราควรทำให้ถูกต้อง ไอการที่เราจะเปิดใจให้กับใครอื่นอีก สถานะเราต้องฟรี อิสระจริงๆ เพื่อทั้งทางโลกด้วยนะ เขาจะได้ไม่ต้องหาข้ออะไรมาว่าเรา หรือมีความผิดต่อกัน บอกเลยคือเป็นห่วง ปัญหาที่เราดึงอย่างอื่นมาแก้อีกอะ แล้วดึงปัญหามาแก้ปัญหามันก็มีแต่ปัญหาบวกปัญหา นะคะมันไม่ได้ช่วยให้ปัญหาที่มีอยู่ดีขึ้นเลย แต่มันเป็นการแก้แค้นประชดประชันในที ด้วย แล้วมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างอีลุงตุงนางพอตอนนั้นอีกเราแก้ไม่ได้ อันเดิมยังแก้ไม่ได้เลยอันใหม่มาอีกมันจะแก้ได้ยังไงให้มันแบบ smooth ใช่ไหมล่ะให้มันเคลียร์แล้วใจเรามันก็จะแย่ มันมีผลพวงกันไปหมดเลยค่ะดังนั้นปัญหามันเกิดที่ไหน แก้ที่ต้นตอปัญหาแก้ที่เหตุตรงนั้นก่อนเรื่องที่หนึ่งก่อน แล้วค่อยไปแก้เรื่องอื่นอย่าดึงปัญหาที่สามที่สี่เข้ามาในชีวิต ไม่มีประโยชน์มันจะมีแต่ความหายนะ เกิดการเขาเรียกว่าอะไรเกิดการทำลายล้าง เกิดข้อเสียเกิดผลกระทบ หลายอย่างวันนี้เราอาจจะไม่ได้คิดมากทุกรอบด้านเนาะแต่อยากให้ใจเย็นๆคิดทุกอย่างอย่างมีสติแบบเป็นคนนอกถ้าเมื่อไหร่อะค่ะเราคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราเธอทำกับฉัน เขาเรียกว่าตัวกูเนาะที่โค้ชบอก พอเราไม่ได้เป็นแบบ เออ ผู้ดูอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วยิ่งพอคนอื่นแบบ เห็นใจเราอ่ะเป็นเรื่องปกติเขาเห็นใจเราเขาก็อยากให้เราแบบ ได้รับอะไรนะได้รับความยุติธรรมใช่ไหมแต่ความยุติธรรมค่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไป ดึงปัญหาหรือว่าทำอะไรให้ซับซ้อนเพราะว่าเพราะท้ายที่สุดแล้วอ่ะคนที่มีปัญหาที่สุดอาจจะเป็นตัวเรา เพราะเราเป็นคนกลาง ใช่ไหมของทุกเรื่องแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากให้ใจเย็นๆแล้วมอง